テンカウントのゴングが鳴らない限りリングに立ち続ける。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่นี่นะครับ ในวันนี้ผมก็ได้ไปเล่นในศึกชัยชนะมานะครับ ซึ่งผลที่ผมเจอนะก็คือ ผมก็ได้เจอตัวของเจ้า Lambo นะครับ ที่เป็น Lambo ตัวนี้เนี่ย
俺の幼き日の記憶の中には
Lambo สิบห้าปีนะครับ ที่เป็นพวกสายวิ่งมานะครับ
何があっても決して消えることのない光景が。
ก็คือวิ่งไปวิ่งมานะ เราก็ตีเขาไม่ได้นะครับ ก็ด้วย skill พิเศษของ Lambo นะครับ ก็จากที่คลิปก่อนๆนะผมก็ได้เคยทำการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่างเจ้า Lambo มี skill พิเศษที่โกงมากๆ แต่ว่านะครับหลังจากที่พอผมไปเจอนะครับ อย่างนี้ก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังเลยนะครับ ถึงตัวละครนะครับที่จะสามารถแก้ทางตัวละครอย่าง Lambo สิบห้า ปีได้นะ เวลามันใช้ skill พิเศษนะครับ ก็จะมีอยู่ค่อนข้างหลายตัวเลยนะ บางตัวผมก็ยังไม่มีนะ ก็จะรีวิวเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็นะครับตัวละครตัวแรกเลยนะ ที่สามารถแก้ทาง Lambo ได้ก็คือเบียคูรันนะครับ ตัวละครนี้นะครับก็จะสามารถใช้ skill หนึ่งนี่แหละครับหมัดมังกรเนี่ย แล้วก็คู่กับ skill สองนะครับ หรือไม่ก็ skill สามนะ ก็คือด้วยการที่ว่าพอ Lambo นะครับทำการคืนร่างออกมาปุ๊บนะครับ เราก็สามารถใช้ skill หนึ่งนะครับ ปัดขึ้นไปนะ แล้วจะ combo ต่อ skill สามหรือสองก็ได้นะครับ ก็ตีไปได้เรื่อยๆเลยสำหรับตัวของเบียคูรัน อีกตัวนึงนะครับก็คือตัวของเบลเฟกอร์นั่นเองครับ
俺王子だからさ、
ก็เป็นตัวละครระดับเอส
お前らパチモンとは出来が違うんだよ。
อาร์นะครับ สำหรับเบลเฟกอร์นะก็จะมี skill หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างกว้างก็จะสามารถดึงตัวของ Lambo นะครับได้ ตัวต่อไปนะครับก็คือซึนะกับยามาโมโตะนะครับ ตัวซึนะนะผมมีอยู่ในอีก ไอ ดี หนึ่งนานก็อาจจะไม่ได้รีวิวในวันนี้นะครับ ก็ตัวของซึนะกับยามาโมโตะนะครับ
しぐれ金時は
ก็จะมี skill หนึ่งที่คล้ายๆกันเลยก็คือ
親父から受け継いだ大事な俺の相棒なんだ。
ตัวของเจ้าที่ทำเป็นทอร์นาโดหมุนขึ้นไปนะครับ ก็ของซึนะก็จะมีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเป็นของในส่วนยามาโมโตะนะครับก็จะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าตัวของยามาโมโตะนะครับ
嘘つきは泥棒の始まりだな。
ก็จะสามารถพัดขึ้นไปได้เลยนะ แล้วก็ตัวยามาโมโตะนะจะไม่เหมือนซึนะตรงที่ว่าซึนะพอพัดขึ้นไปแล้วนะครับ มันก็จะไปอยู่บนนั้นด้วยเลยนะครับ ก็แต่ยามาโมโตะก็แค่ทำให้ตัวน้ำซัดขึ้นไปเฉยๆนะ ตัวของตัวเองนะยังสามารถใช้ skill อื่นนะ ไม่ว่าจะเป็น skill สอง สาม หรือ ulti นะครับ ได้อยู่เหมือนเดิม ก็นี่นะครับสำหรับตัวของยามาโมโตะกับซึนะนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้แก้ทางนะครับ ตัวละครอย่าง Lambo ได้นะ อีกตัวหนึ่งที่พอจะใช้ได้นะ ก็คือตัวของอีผิงนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีหมัดเจียวซ่านะครับ ซึ่งก็คือจะทำการ stun ศัตรูนะ ซึ่งก็ทำให้ Lambo นะไม่สามารถคืนร่างได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่านี่นะครับผมจะเอา Lambo ไปลงให้ดูก่อนนะครับ ว่าตัวของ Lambo นะ มันก็จะมีจุดอ่อนอยู่
餃子が最後の夕食になるとは。
บางทีก็มีอยู่นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
肩に力が入りすぎじゃない？
ก็นะครับสำหรับตัว Lambo นะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ
覚悟しろ。
พอเราใช้ skill พิเศษนะครับ ไปวิ่งเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ย cooldown นะครับ ลองดูตรงนี้เลยว่า ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เราจะคืนร่างมานะครับ สอง วิก่อนที่ cooldown จะหมดนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีช่วงจังหวะเล็กๆนะครับ ช่วงหนึ่งที่ตัวของ Lambo เนี่ยจะกลายเป็น Lambo ผู้ใหญ่นะครับ จังหวะนั้นเราก็สามารถใช้ตัวละครที่ผมได้บอกไปนะ สามารถเอามาใช้แก้ทางได้ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ ยามาโมโตะ ซึ่งถ้าครั้งแรกเนี่ย Lambo dash หนีได้นะครับ เราก็สามารถเอาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะ แล้วอีกตัวก็คือตัวของเบลเฟกอร์นะครับ ที่เป็นหลักๆนะ ยกเว้นเยียคุรันนะ ผมก็ไม่ได้เอามาทำในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าได้อธิบายไปแล้ว ก็นะครับเนี่ยมันจะใช้ได้ดีนะ โดยเฉพาะยามาโมโตะนะครับ ใช้ skill หนึ่งได้สองรอบนะครับ dash หนีแล้วก็ทำน้ำขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะ มันก็จะสามารถทำให้ตัวของ Lambo นะครับ โดน combo แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นมาลงทำ damage ได้นะครับ ก็จะทำให้เราเอาชนะ Lambo สายวิ่งนะครับ พวกนั้นอย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่จะเอามาแก้ทางตัวของ Lambo สายวิ่งนะครับ ที่เป็น Lambo สิบห้า ปีได้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
テンカウントのゴングが鳴らない限りリングに立ち続ける。それがボクサー魂というものだ。